หน้าน้ำอยู่กับช่องเกสายฟรีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับอารีนาเหมือนเดิมนะ นี่ว่าผมไม่ได้ลงหลายวันนะคิดถึงอะ ไม่มีใครคิดถึงหรอก อยากรู้ว่าอันดับที่ผมขึ้นไปถึงไหนอะ มันเหมือนรอบเซตเรา แต่ก็ ใช้ได้นะ มา มาทุกคน จริงอ่ะ หุ่นยนต์ที่ผมได้มาจอก จอก เกิน เกิน ไป ถ้าว่างๆมันน่าจะอัพได้นะ ชิโก้ แอะ เบา มา อย่ารีรอ รอทำเพื่อ ไปเล่นเลย น้องแมงมุมกลับมาแล้วนะน้องแมงมุมช่วยเรา
We're losing the lead.
ที่เกิดถูก เพื่อนเราตีอะไรอ่ะ จะบอกให้นะว่าปืนมันก็เกินไป จะบอกให้นะว่าเพื่อนในตอนนี้เขาไม่สามารถตีเราเลย ตอนนี้เรากลับมาเป็นตัวพุ่งขาวส้มเหมือนเดิมเราก็กลับมาเหมือนเดิม เราคือพี่น้องร่วมสาบาน คือพี่น้องสามพี่น้องสองสี สีส้มคืออาร์มสีขาวคือเรา อาร์มมันตีแล้วอ่ะ มันไปตีแยกยังมันก็ไม่รู้ มันตีแยกยัง ตีแยกสบายกว่า ใครอ่ะเขาแกล้งจีบเรา เออ เห็นจริง อย่าหันหลังให้เขาเด็ดขาด ไม่โดนไอ้น้อง ไอ้โลบาเลียที่แตกแทน
Killing spree. Well done. Humiliation. Well done.
อยากมีปืนระยะไกลอ่ะ ตัวนี้มันก็ไม่ได้อ่ะ ถึงว่านะวางแผน จะให้พวกมันเห็น อย่าโดนไหลน้อง ขี่เลย เอ๊ะ ไอ้เพื่อนว้าไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ
Minutes remaining.
เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห อีกแล้ว ไม่ใช่หายตัว รอบนี้เราแพ้แน่เลยอะสกอร์เรา36หรือ3 38ไอ้เพื่อนเราเหรอ หุ่นยนต์เหมือนมาก ขอโชว์รุ่นพี่รุ่นใหม่รุ่นเก่าหน่อย เพราะว่าไม่ได้เฉิดฉายนานแล้ว ไม่ได้เฉิดฉายนาน เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปตัดต่อเลย เฮ้ย ทีหนึ่งต้องเป็นของเราที่สองก็ต้องเป็นของเราที่สามไม่เอาเราเอาที่หนึ่ง วันนี้ผมอยู่บ้านกับพี่สาวนะ พี่สาวผมตื่นช้าที่สุดในโลกเลย ถ้าทุกคนถามว่าพี่สาวผมตื่นตอนไหนนะ เที่ยงปุ๊บ เขาจะขี้เกียจ พอเย็นเย็นปุ๊บตื่นมาโห เย็นถึงตื่นนะ ไม่ทำอะไรเลย คนที่นิสัยเหมือนพี่อะก็มีแต่เพื่อนผมคนเดียว เวลาผมขอแอดพี่ใน Free Fire เขาก็บอกว่าผมไก่ ผมว่าเอาวันที่ขยันแล้วกันเอาไว้วันลืนอย่างเงี้ย เพื่อนผมก็ตอบอย่างนั้นเหมือนกันอ่ะผมก็บอกเพื่อนผมเป็นพี่สาว ผมงงว่า เออ
Beacon captured.
เชย แกยังไม่โดนหรอก แกยังไม่โดนอ่ะ ใครมันไม่ใส่ skill ใส่ skill หน่อย skill นายมีไม่ใช่หรอทำไมนายไม่ใส่อ่ะ เฮ้ย คนไม่ฉลาด <laughs> สมองไม่มี สมองแบบ ในสมองคือไม่มีอะไรเลยใช่ไหม แบบมันโล่งว่างเปล่าอ่ะ มันสมองมีแต่ให้บอกก็กดปุ่มกดปุ่มอย่างเงี้ย แล้วฉันว่านายสู้ไม่ไหวนะ โห มีอย่างเท่ครับ
Killing spree.
ฉันจะทำให้นายเย้นายดีมากเลยไอ้นั่นน่ะเก่งไหม เก่งไหม ก็เจือจะค้านี่ เพื่อนมันก็ไม่น่ากล้ายิงหรอกได้ยินปุ๊บ นี่ของแท้ ใครก็หลบได้แล้วเว้ย ใครก็หลบได้ถ้าเขามีหุ่นยนต์ตัวเนี้ย เยอะว่องไวเหมือนกิ้งก่า
Beacon captured.
แม่นายอย่าใช้ปืนไฟมากนะไม่งั้นปืนกระบอกนายจะร้อนได้ คือเหมือนกันมาท้ากัน ต้องมีคนได้7 คิวแล้วอยากได้คิวยัง นั่นหรอบอสใหญ่
Humiliation.
เราจะฆ่าตัวนั้นให้ได้
Dominating.
เฮ้ยมันยิงใส่หลังเราอีก ในวันนี้มันจะชนะ เฮ้ยน้องจะปีนเหรอถ้าปีนโดนพี่ดักนะ ปีนโดนพี่ดักนะน้อง ดูซะบ้างใครคอง ไปตัวแย่ไป เกจะเอาตอนที่ช็อต นี่ ไอคนที่ฆ่าเราเมื่อกี้ จริงมันเลยซะเพื่อน เลื่อนมันเหลือน้อย แก้แค้นสำเร็จ เฮ้ยมันเข้ามาได้ไง โอ้โห
Incoming fire. Identified. There is 1 minute left. Killing spree.
เราเพื่อนลบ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 ถอยถอยถอย ไอ้เพื่อนถอยถอย ลองโดนยิงตัวแย่ เน็ตหลุดอะ มันเป็นที่เกมนะมันไม่ได้เป็นที่เรานะเป็นที่เกมนะเกมหักอยู่เอาไว้นะ อยู่ที่เกมไอ้ตรงที่มันแหลกๆผมรู้สาเหตุแล้วมันอยู่ที่เกมอะ เกมเขาสร้างบั๊กเยอะมากจนทำให้ผู้เล่นเดือดร้อน
Humiliation.
หนึ่งในนั้นก็เป็นผม
You have won the match.
ขอจบไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าเบื่อแล้ว เอ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดติดตามด้วย บ๊ายบาย